พิมพ์ พิมพ์มาดาผิดหวังกล่องสุ่มรักหนึ่งพิมรี่พายได้อะไรไม่รู้แต่ชาวเน็ตเสียงแตก กำลังเป็นที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับกล่องสุ่มของพิมรี่พายหลังจากลูกค้าหลายรายได้ของชิ้นใหญ่เซอร์ไพรส์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์รถยนต์ซึ่งพิมรี่พายนั้นก็ได้จัดกล่องสุ่มรักหนึ่งในราคา หนึ่งหมื่น บาทคนบันเทิงหลายคนก็ซื้อด้วยจั๊กจั่น อคัมย์สิริได้เยอะจนดราม่าทั้งเครื่องสำอางสกินแคร์น้ำหอมแบรนด์ดังโทรศัพท์มือถือรถจักรยานยนต์ ล่าสุดพิมพ์ พิมพ์มาดาก็เป็นดาราอีกคนหนึ่งที่ซื้อกล่องสุ่ม หนึ่งหมื่น บาทของพิมรี่พายโดยเธอนั้นได้โพสต์หลังจากเปิดกล่องสุ่มลงในสตอรี่ อินสตาแกรม พร้อมระบุข้อความว่ากล่องสุ่มสกินแคร์ หนึ่งหมื่น จากคุณพิมรี่พายส่วนตัวคิดว่าผิดหวังเบาๆค่ะ หลังจากนั้นสตอรี่ของพิมพ์ก็ถูกนำไปพูดถึงในโลกออนไลน์โดยหลายคนมองว่าของที่พิมพ์ได้ถ้าซื้อเองราคาเกือบหมื่นบาทแน่นอนเพราะแค่โทรศัพท์มือถือ Realme รุ่น ซี ยี่สิบเอ็ด วาย ราคาประมาณ ห้าพัน บาทบวกกับน้ำหอมราคาประมาณ สี่พัน บาทและสกินแคร์อีกหลากหลายอย่างซึ่งรวมๆแล้วก็น่าจะเกิน หนึ่งหมื่น บาทมันน่าผิดหวังตรงไหน ขณะที่อีกหลายคนก็มองว่าเป็นเพราะได้กระติกใส่น้ำแข็งกับโทรศัพท์ที่ไม่ใช่สกินแคร์หรือเปล่า พิมพ์เลยผิดหวังขณะที่คนก็มองว่าอันนี้เป็นกล่องสุ่ม หนึ่งหมื่น ไม่ใช่กล่องสุ่มสกินแคร์ถ้าอยากได้ของดีๆก็ให้ไปซื้อเอาไม่ใช่ซื้อกล่องสุ่มเป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ